ยายุทำอะไร
มาดูว่ารองเท้ามันขาด แล้วมันจะเย็บได้ไหม
โอ้ยซื้อใหม่เหอะ
โอ้มันไม่มีตังค์ตอนนี้อันนี้มันก็แพงนะ
เท่าไหร่ไหมมันแพงเท่าไหร่
อันนี้300
เหรอ
เนี่ยของมียี่ห้ออะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละเดี๋ยว
เขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยก็เลยจะเย็บมันจะเย็บได้ไหม
ซื้อใหม่
ดูว่าเข็มมันจะเข้าไหมดูก่อนเนี่ยมันก็ใส่ได้
ไหนดูสิมันขาดยังไง
เนี่ยมันขาดมาอย่างเงี้ย
ว่าน่าสงสารจัง
เดี๋ยว
ป้าพาไปซื้อ
เอานี่ก่อน
ไม่ต้องเย็บ
อ๋อนี่ไงมันเย็บได้เนี่ย
พาไปซื้อ
มันเย็บได้มันนิ่ม นี่ไง
ไหน
เนี่ยอ๋อเข็มเนี่ยแทงเข้าไปได้เนี่ย นี่ไง เพราะว่ามันนิ่ม
เดี๋ยวก็ขาดอีกเพราะว่า เชือกเนี่ยมันจะคมเวลาเราใส่ไปรับน้ำหนักมันเสร็จมันก็จะ ทำให้ขาดเวลาใส่ไปข้างนอกแล้วก็ขาดอีกแล้วก็ไปกันใหญ่แล้วทีเนี้ย
ก็เดินถือรองเท้าสิ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปะพาไปซื้อใหม่
คู่หนึ่งก็ตั้งหลายตังค์
หลายตังค์เท่าไหร่ หลายตังค์เท่าไหร่
ก็แบบว่าอันเนี้ยซื้อต่อจากป้าใหญ่นะ
อืม โอ้ยตายแล้ว
น่าสงสารไหม
เดี๋ยวมันก็ขาด
ไม่ใช่ก็ แต่หนูว่าถ้ามีลวดนะแทงเข้าไปมันหนูว่ามันได้นะ
เดี๋ยวก็
เนี่ยถ้ามีลวดอันเล็กๆอ่ะ
ลวดลวดมันไม่ใช่ลวดมันก็ต้องไปบาดตีนอีก
ก็เอาไว้ข้างนอกสิเอา
เอาข้างนอกมันก็ต้องแหย่เข้าไปข้างในอยู่ดีอ่ะ
เนี่ยร้านอันนั้นเขาก็เย็บอย่างนี้แหละเนี่ย
โอ้ย ปะไม่เอาแล้วทิ้ง
เดี๋ยวก่อนเสียดาย
ไม่เอาไปซื้อใหม่ปะเดี๋ยวซื้อให้
มีตังค์เหรอ
ก็น่าจะมีมั่งแค่กระปุก <laughs> แต่แค่กระปุกเดี๋ยวพาไปซื้อ อ่ะปะไม่ต้องเย็บแล้ว
เดี๋ยวก่อน มันดึงไม่ไปอีกต่างหาก
ไหน แล้วจะไปเย็บทำไมเนี่ยดูสิเนี่ย
เนี่ยมันก็ใส่ได้
ขาดน้ำหนักไปแล้วเวลาเราไปเหยียบอะไรพลิกพลิกพลิกหน่อยมันก็ไปแล้วก็ขาดแล้ว ไม่เอา ไม่ต้องเย็บ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ เนี่ยก็ใส่ได้เนี่ยเห็นไหม
ใส่นั่งอยู่เนี่ยมันไม่เป็นไร เวลาเราเดินเธอเดินเดี๋ยวมันก็ขาด
ก็หนูไม่ต้องเดิน
มึงจะ <laughs> แล้วจะทำยังไง
หนูก็จะคานไป
ไม่ต้องแล้วปะพาไปซื้อไป เดี๋ยวเอาฉัน เอาตังค์ที่ฉันก็ได้ฉันซื้อให้ ไป ยังจะเย็บอีก
ก็ต้องเย็บให้มันมาถึงตรงนี้
โอ้อนาถาเหลือเกิน เป็นยูทูบเบอร์ในยูทูบเบอร์อนาถา เสียชื่อเขาหมด
ก็ยังไม่ได้ตังค์นี่
เสียชื่อ
ไม่โอน
องค์กรเขาอีก
ไม่โอนมาให้ <laughs> โอนมาให้สิจะซื้อใหม่
ยูทูบเบอร์อนาถา
นี่แหละเพื่อนก็จะได้ตังค์เห็นไหม <laughs> รองเท้าขาดไป
เดินรองเท้าขาดไม่รู้กี่คู่แล้ว
<laughs> ขาดไปตั้งกี่คู่แล้ว เดินหาคลิป <laughs> อุ้ยเวรกรรม
ดูสิ Mayuree สตอรี่โอ้โหน่าสงสารจังเลยเอา
อุ้ยตาย รองเท้าขาดเป็นคู่ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ตังค์เลย พอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ต้องเย็บแล้วเดี๋ยวพาไปซื้อใหม่ปะ
ไม่มันต้องเย็บก่อน
เย็บเลยเลย เอา เย็บแล้วก็ยังจะ ไป ซื้ออีก
เอาคนจะซื้อให้เนาะ เห็นต้องเย็บให้มันมาถึงตรงนี้ก่อน
ไม่กี่ตังค์มั้งเดี๋ยวฉันให้เงินเดือนไอ้ผู้สูงอายุซื้อให้ก็ได้ พอดีฉันได้เงินเดือนผู้สูงอายุแล้ว
อะไร แก่แล้วล่ะ
แก่แล้ว600เดี๋ยวฉันซื้อให้ก็ได้เดือนนี้ฉันไม่ใช้
<laughs> ไม่ใช้เหอะ
600เงินเดือนผู้สูงอายุได้ซื้อให้
600เดือนนี้อีก กี่เดือนแล้ว
โอ้โห อนาถาขนาดนั้นเลยเหรอ ยูทูบเบอร์อนาถา อย่าไปบอกใครนะบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์กำลังสร้างรายได้
ก็มันยังไม่ได้รายได้
แต่ไม่ได้อะไรเลย
ก็
กว่าจะได้ตังค์เขา
นี่แหละเขาเรียกว่ารองเท้าขาดเป็นคู่
ขาดเป็นหลายคู่แล้ว
เนี่ยเราก็ต้องเนี่ยเราต้องเย็บ
ดูสิเนี่ย รองเท้าขาดพี่น้อง
ท่านยูจะได้สงสารเราไง ท่านยูจะได้สงสารเรา นี่
โอ้ตาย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 น่าสงสาร คนถ่ายน้ำตาซึมเลย <laughs> ดูสิเพื่อน
เพื่อนไหนล่ะ เพื่อนคนไหนสงสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นี่ดูสิเพื่อนใน mayuree สตอรี่
เย็บรองเท้า
เป็นยูทูบเบอร์ ไปถ่าย ใส่ลงไปถ่ายแล้วก็เลื่อน
ขาดมันก็เลยขาดไงเนี่ยเราก็เลยเย็บนะ
รองเท้าขาด เดี๋ยวมันก็ จะนั่นน่ะไอ้รอยเชือก มันก็จะไปบาดตีนอีก ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ตาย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 เอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปซื้อ เพราะว่าเงินเดือนผู้สูงอายุฉันออกแล้ว ฉันซื้อให้
เหรอจริงอ่ะ
ที่โลตัสมีไหม
ไม่มี
ซื้อที่ไหน
ไม่รู้ว่าซื้อมาจากห้างไหนไม่รู้
หรือเซ็นทรัล
ไม่ใช่
หรือตลาดนัดมือสอง
อ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วคู่หนึ่งมัน499หรือไงนี่แหละ
โอ้ตายแล้ว
นี่เขาขายให้300ไง
ขนาด499ก็ยังขาดอยู่ดีอยู่เนี่ย
ก็แต่ว่ามันก็นานแล้วคุ้มอ่ะ
คุ้มแล้ว
มัน
เดิน
นิ่ม
เดินครั้งละบาทค่าเดิน
มันนิ่ม
เดินกี่ก้าวแล้วเนี่ย
อุ้ยเป็น10,000 ก้าวแล้วมั้ง
อ๋อ 19,000ก็
คุ้มเลย
รายได้เป็นหมื่นแล้ว
<laughs> โหมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
เป็นยังไงเอาเล่า <laughs> ฟังหน่อยสิ ไปถ่าย YouTube
ยังไม่ถึงไหนอะ
รองเท้าขาดหลายคู่แล้ว
ยังไม่ได้ตังค์เลยเนาะ
ยังไม่ได้ตังค์เลย แล้วยังไง
แล้วก็
สู้
สู้ต่อไป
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 ขนาดรองเท้าขาดยังต้องมานั่งเย็บนะ
ต้องมาเย็บเอา
เอาอย่างนี้ไปเดี๋ยว เงินเดือนผู้สูงอายุฉัน600ฉันซื้อให้คู่หนึ่ง
ซื้อให้อะ อยากได้แบบรัดอะรัดไอ้เนี่ย
เออนั่นแหละ
รัดแบบโซ่แต่ไม่รู้มีขายที่ไหนไม่รู้
ฉันให้ไป ที่ห้างที่ในตลาด
มุ้ยแพงจังเสียดาย
ที่ แพงกันเท่าไหร่
<laughs> กินข้าวตั้งหลายวัน
ฮะ
ฮะ
กินข้าวตั้งหลายวัน ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็เสียดายตังค์
<laughs> เพราะว่าไป
นึกถึงไม่มี
ทำยูทูบเบอร์อย่างเดียว
แล้วมันก็ ร้อนเหนื่อยด้วยทำยูทูบนี่เหนื่อยมันร้อนหาเราไปหาคลิปเราก็อยากหาคลิปดีๆเนาะมาฝากเพื่อนๆอะไร
ก็ไม่มีคนดู
ก็ยังไม่มีคนดู
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จะหาคลิปที่ไหนดี
อ้าว
<laughs> เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จะได้มีกำลัง
จะได้มีกำลังสู้ต่อไป